สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอล Japan Asia Football Tournament U สิบสี่ นะครับ คู่แรกนะครับในกรุ๊ป A ครับ Yokohama F Marinos ครับพบกับอัสสัมชัญธนบุรีครับ ที่รอเขี่ยเนี่ยเป็นทางหมายเลขสิบเจ็ดนะครับยูเซ่ครับ เขี่ยก่อนผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ Yokohama F Marinos ครับพบกับอัสสัมชัญธนบุรีครับแล้วขอสั้นๆเก็บได้เลยครับ พลิกทีเดียวรูปร่างดีด้วยแล้ว บอลขอมาครับ แล้วพลิกได้ด้วยโอ้โหแล้วด้านล่างนี่ว่างเลยแต่จ่ายย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับ ขยับโอ้โหแล้วตามให้กันตามช่องดีโอ้โหแล้วล็อกหายแล้วลื่นหลังหักไปเลยครับแล้วยัดเสาแรกตรงนี้โอ้โหมันชนเสาไกลอีกไม่ได้แล้วดาบสองลุยต่อได้ไหมตรงนี้ก็โอ้โหหลุดกรอบออกหลังไปครับกลายเป็นว่าเลือกเสาไกลครับ ดูจังหวะลุยของทางจีนหน่อยครับโอ้โหตรงนี้ โอ้โหลื่นล้มไปเลยครับแล้วดูครับยิงมันชนเสาแล้วไม่ได้ครับแล้วตามมาซ้ำต่ออีกรอบนึงครับคนเดิมก็จีน ขอสั้นๆเล่นในพื้นที่แคบเลยครับ โอ้แล้ววางค่ามาสวยมากครับ แล้วเลือกปาดมาจับหนึ่งจังหวะแล้วจะครึ่งหนีโอ้โห โอ้เดี๋ยวดูตรงนี้ครับพื้นที่ว่างมีแล้วนะครับ เลือกปาดครับให้ด้านในจับหนึ่งจังหวะแล้วโอ้โหจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะเลือกไหลต่อเลยครับ จับบอลแรก ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่แต่ความขยันตรงนี้น่าสนใจครับแทงหลุดมาธงไม่มีเลือกปาดโอ้โหไม่ดีอ้าวเลยเคียงไม่ดีเหมือนกันแล้วล้นมาถึงครับตัวไกล ตามเกิดในกรอบไหลมาให้จับหนึ่งจังหวะแล้วหวดเลยออกหลังครับ เลือกเล่นสั้นมาครับหน้ากรอบเขตโทษแล้วแต่งจะลุยสงสัยเล่นอีฟุตบอลเยอะไปหรือเปล่าครับแหมกลับไปคึงแบบนี้ไม่ได้ครับ แล้วหลุดมาอาครับเจอเคาน์เตอร์มาแบบนี้โอ้โหจะป้ายต่อบอลแรกก็ไม่ดีไปอีกครับโอ้โห สั้นๆ ให้มาโอ้โหแล้วเคาะแม่นมากครับ ดึงแล้ว พยายามจะ บีบในแดนของทางอัสสัมชัญนี่เลยครับแล้วออกมามีไปชนกับผู้รักษาประตูก็ได้ฟาวล์ครับ จีใส่ไปในกรอบอีกสักรอบนึงตักมาตัวไกลไม่มีแต่เคลียร์ไม่โดนเหมือนกัน ตามมาเบียดแล้วสุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินเป่าจบเลยครับ ครึ่งเวลาแรกครับ Yokohama F Marinos กับทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ ครึ่งแรกยังเท่ากันครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ กำแพงสี่คนครับเอฟมารินอส ยิงโอ้โหติดเซฟแล้วตามมาซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหแปรหลุดไปเองครับ โอ้ฟรีคิกแรกเนี่ยเป็นกัปตันทีมหมายเลขเก้าครับที่ ลองกดดูก่อนนะครับ นี่ครับ ติดเซฟกันแล้วตามมาซ้ำ เบิร์นคืนสั้นๆทำได้ดีเหมือนกันครับอานับชันทบุรีวางยาวมา พอดันสูงแล้วพื้นที่ข้างหลังมันจะ เหลือให้เล่นได้เยอะแบบนี้เลยครับ เปลี่ยนฝั่งมาแล้วไหลตามช่องมาแบบนี้ได้สกิดก็ยังติดเซฟครับผู้รักษาประตูของทางมารินอส เลือกทุ่มใกล้มา แล้วปาดมาให้ตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ จับโยกแล้วได้กดตรงนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับทางอัสสัมชัญธนบุรีครับขึ้นนำ โอ้โหเนี่ยครับคือยิงเรียดเรียดพุ่งพุ่งครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากลูกทุ่มนะครับ เดี๋ยวแบบลุยมาแล้ว ลอดขามาจังหวะแรกครับแล้วเก็บได้นอกกรอบครับ หาจังหวะแต่งเข้าเท้าซ้ายแล้วโอ้โหยิงเบียดเสาเข้าไปเลยครับ บอลแรกปลายคืนมาไม่มีธง ยิงไกลดูโอ้โหข้ามคาน ดูครับตักยาวๆครับ นี่แล้วป้ายคืนจังหวะเดียวเลยนะครับแล้วคนเดียวครับจิน แต่บอลจังหวะจะวางเท้ายิงเนี่ย อ้าวแล้วตัดมาได้หลุดแบบนี้แล้วกดเสาแรกก็เรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่ง ครับ กลับเข้าสู่เกมได้ครับทาง Yokohama F Marinos ครับจากทางด้านมินาโตะครับหมายเลขสิบแปดครับมินาโตะครับ ยัดเลยครับ แสกหน้าครับ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ใน YouTube กันสักหน่อยนะครับ บอลลุยมาด้านข้างด้านข้างเลาะมาเลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วได้กดลูกนี้เนี่ยมันหลุดกรอบไปอีกครับ ตวัด ยกมาบอลแรกจับดี หลัก จีใส่แล้วแตะลอดขามาตัวซ้อนมันมีโอ้โห ดูครับภาพช้าครับยกหนีมาเนี่ย โอ้บอลแรกเนี่ยจับ เอาลงดีมากนะครับ ก่อนจะจ่ายให้ในกรอบแตะลอดขาโอ้โหแกไปพวดเลยครับ แล้วแม่นเหลือเกินครับตรงนี้ โยนยาวมา ลึกเกินไปไหม เหมือนจะทันด้วยแต่ออกมาเร็วแล้วมีชนกันผู้ตัดสิน เดี๋ยวดูครับว่าถึงบอลก่อนไหมครับผู้รักษาประตูทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ จังหวะดีด ตรงนี้นะไม่น่าล้ำหน้านะครับ ออกมา เหมือนจะถึงบอลก่อนครับ คู่แรก แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยครับ เขาก็จะโยนความกดดันไปให้อัสสัมชัญธนบุรีเลยครับขยับมายิงติดเซฟครับไม่ได้คนแรกของทาง Yokohama F Marinos ครับติดเซฟครับ โอ้แต่กลายเป็นว่าไปถูกทางครับผู้รักษาประตู แล้วขยับแล้ว ยิงอาจจะไม่มุมด้วยเลยครับ อ่าครับ วิ่งมาแล้วยิงปลายนิ้วแต่ปัดไม่ออกครับ อ่าครับคนแรกไม่พลาดครับ มีมองหลอกนิดหนึ่งด้วยนะครับก่อนจะยิงไปทางขวาครับ ขยับแล้วยิงขวามือไปผิดทางครับ หนึ่งหนึ่งครับคนที่สองไม่พลาดแล้วครับ ทาง F Marinos มีหลอกนิดหนึ่ง สอยเท้ามายิงโอ้โหปลายนิ้วอีกครั้งหนึ่งเลยครับแต่ว่า ก็ยังปัดไม่ออกครับทางเรียวตะ ขยับมาแล้วนี่ครับ <laughs> มัน ขยับแล้วก็ยิงเข้าไปครับ กดลูกนี้ขวามือครับ วิ่งมายิงโอ้โห แหมแกถอยหลอกและยิงซ้ายครับหมายเลขสองทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ ดูครับคือวิ่งมาแล้ว เอฟมารินอส สอยเท้าแล้วก็วิ่งมากดเลยโอ้โหไปถูกทางแต่ว่าลูกนี้ยิงดีนะครับเรียว สอยเท้าเลยนะครับ แล้ววิ่งมากดครับฝั่งซ้ายครับ เป็นหมายเลขสิบนะครับ วิ่งมายิงออกไปเองครับหมายเลขสิบของอัสสัมชัญธนบุรีครับ ไม่ได้ครับ มีมองทางซ้ายนิดนึงด้วยนะครับแล้วเลือกไปทางขวาครับ อาราตะยิงติดเซฟโอ้โห เซฟได้แบบนี้เนี่ยถ้าคนสุดท้ายยิงเข้าทุกอย่างจบครับอัสสัมชัญธนบุรีครับมองไม่หลอกเลยครับมองแล้วยิงไปทางนั้นจริงๆเลยครับอาราตะ โอ้แล้วไปถูกทางครับ อัสสัมชัญธนบุรีครับจะคว้าสามแต้มในเกมแรกได้ไหมวิ่งมายิงโอ้โหติดเซฟแต่ว่าเข้าครับ เป็นทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีครับ ยิงจุดโทษครับเอาชนะทางด้าน Yokohama F มารินอสไปได้ครับ
ดวลจุดโทษระหว่างทีมมารินอส